ฉีดฟิลเลอร์ที่อื่นแล้วหน้าไม่ยก ก็ต้องฉีดใหม่นะคะ ขีดเส้นใต้ ถ้าเธอไปฉีดฟิลเลอร์ที่อื่นแล้วหน้าไม่ยก เธอก็ต้องฉีดใหม่นะคะทำไมต้องฉีดใหม่ เพราะฉีดอันเดิมเนี่ยฉีดไม่ตรงจุดนะคะ ฉีดไม่ตรงจุด ฉีดไม่ถูกชั้นนะคะ หรือไม่ก็ฉีดไม่เพียงพอนะคะ ใช้ปริมาณฟิลเลอร์ไม่เพียงพอนะคะ เดี๋ยวนี้นะคนไข้อ่ะนะโทรมาแบบติดต่อมาหาฉันบอกแบบ พูดเหมือนกันหมดเลยค่ะหนูเหมือนเดิม หนูไปฉีดฟิลเลอร์ที่อื่นมาค่ะ แต่ว่าหน้ายังดูไม่ค่อยยกเลยค่ะนะทักมาอย่างเงี้ยประมาณวันหนึ่งประมาณวันละ3 ถึง 5 คนนะคะ เออนะฉันก็งงว่า แล้วทำไมไปที่อื่นก่อนทำไมไม่มาหาฉันตั้งแต่แรกนะคะ เออ แล้วทำไมต้องไปฉีดที่อื่นก่อน แล้วพอหน้าไม่ยกจึงค่อยมาหาฉัน หรือว่าฉันเป็นหมอที่แบบดูไม่น่าเชื่อถือหรือเปล่า หรือว่าฉันไม่เหมือนหมอเหมือนฉันเหมือนชอกะรีหรือเปล่า คนไข้เลยไม่ค่อยเชื่อถือนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าทักมาขอความช่วยเหลือ ฉันก็ยินดีช่วยเหลือนะคะ เพราะว่าที่ฉันมีกินมีใช้ทุกวันนี้ก็เพราะว่าคนไข้นั่นแหละค่ะ เป็นผู้มีบุญคุณกับฉันนะคะ ทีนี้ เวลาที่ฉีดฟิลเลอร์ เวลาที่ฉีดฟิลเลอร์ยกหน้านะเธอนะฟิลเลอร์ยกหน้าเนี่ยมันก็จะมีต้องยกที่เส้นเอ็นรอบดวงตา เส้นเอ็นหน้าแก้ม แล้วถ้ามีกระดูกทรุดตรงไหนเราก็ต้องวางนะเสริมกระดูกทรุดให้มันถูกตำแหน่งนะคะ คนไข้ที่ทักมาหาฉันเนี่ย ส่วนมากก็บอกว่าหนูไป คนไข้ที่ทักมาหาฉันก็จะบอกว่าหนูไปเติมฟิลเลอร์ที่อื่นมาค่ะ เติมมาแล้วนะข้างละ1ซีซีบ้าง ข้างละครึ่งซีซีบ้าง แต่หน้าดูไม่ค่อยยกเลยค่ะ ไปเติมกับคุณหมอ ให้หมอแก้ไขให้เพิ่มได้ไหมคะเนี่ยพอมาเจอฉันก็บอกว่าต้องเติมเพิ่มข้างละ1ซีซีนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาที่ฉีดมาเนี่ยมันฉีดไม่ตรงจุด ฉีดไม่โดนชั้นนะคะ วางตำแหน่งฟิลเลอร์ไม่ดีทำให้เกิดการยกที่ไม่ดีนะคะนะส่วนมากก็คือตรงนี้ไม่ค่อยได้ฉีดนะคะเนี่ยตรงเนี้ยนะไม่ค่อยได้ฉีดนะคะนะพอฉันบอกว่า2ซีซีเสร็จคนไข้ก็บอกว่าหนูเติมมาแล้ว2ซีซีนะคะ ต้องเติมอีกเหรอคะฉันก็บอกคนไข้ว่า เติมมาแล้วก็จริงค่ะ แต่เติมไม่ตรงจุด เติมไม่ตรงชั้นนะคะ หรือบางคนเติมแค่ข้างละครึ่งซีซีก็จะบอกว่าเติมยังไม่พอค่ะนะเออคนไข้ก็แอบกลัว ฉันเข้าใจ บางคนเพิ่งฉีดมา1สัปดาห์1เดือนนี้ค่ะ แล้วต้องมาฉีดเพิ่มอีกมันก็รู้สึกไม่ดีมันก็กลัวหน้าล้นหน้าอะไรอย่างนี้ค่ะนะคะ แต่ถ้าเธอเชื่อใจฉันนะ แล้วเธอก็ตัดสินใจมาหาฉันแล้ว ฉันแนะนำให้เธอเชื่อฉันนะคะเออเพราะว่าทุกเคสนะเวลาฉันแก้ฟิลเลอร์ยกหน้าให้อ่ะนะคะ จะเข้าใจนะคะ จะเข้าใจทันทีหลังจากที่ฉีดเสร็จแล้ว แล้วก็เห็นผลงานชัดเจนว่าเออมันยกขึ้นนะคะ ฉีดที่ถูกต้องมันต้องเป็นอย่างนี้ค่ะ ร่องต้องหายหน้าต้องตึงหน้าต้องยกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ แม้ว่าเธอจะเห็นฉันเป็นตัวสำรองนะคะ แต่ฉันก็ยินดีช่วยค่ะนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าพวกเธอทำให้ฉันมีกินมีใช้อยู่ถึงทุกวันนี้ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ